เขาไปคนแรกแล้วคุณดูมือผมดิ Gotcha นั่นแหละฮะ <laughs> ปาไปก่อนแล้วค่อยคิด Gotcha นั่นแหละคือการดูเอที่ยอดเยี่ยมมากเลย Gotcha ไปฮะอืม Shifter แบบขึ้นมือคุณเออขนาดมีสองนะ แต่ก็นั่นแหละนะเออ ไป Come on babies ไปฮะ Exorcister Amen นะฮะแล้วก็แค่นี้ก่อนเนาะไม่ต้องโลภมากเนาะเออ อันนี้โจทย์ได้หนึ่งใบฮะโจทย์ใบหนึ่งก็ได้ฮะ โซเฟียจังนะอู้ โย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 นี่นะไปจัดแรงกับหรือว่าอะไรมันจัดแบบไหนอะโอ้ฮีโร่เอาอีกแล้วเบียร์จูไดเหรอวะโอเคฮะ Nice but your graveyard is gone how do you play though เล่นไงครับผมเก็บยามันไปแล้วอะ นี่นะครับผม อย่างมึงก็เป็นได้แค่เรดอุชิริใช่ไหมฮะเออ เดี๋ยวแม่งเรียกงูมามั้งเนี่ย <coughs> สงสัยน่าจะงูอีกแล้วนะเออ Stratos เวเลอร์ What the fuck ชิบหายแล้วมึงนะ โอ้ Dude Are you serious ไอ้สัตว์เป็นคนพระเอกเทพ แม่เย็ดเดี๋ยวก่อนนะ Oh my god Are you fucking serious ตายห่าแล้วตัวจูไดตัวจริงหมดแล้ว <laughs> โชริวโก แม่งเอ้ยบ้าบอจริง โอ้โหเอาอย่างนี้เลยนะ เนี่ยนะ มึงไม่ต้องเล่นนะมึง ทำอย่างนี้ได้ไงเออออกไปซะ ปึ๊บ แล้วก็ ออกไปซะ นี่นะโอ้โหบังอาจมากเลยมาก อีเวลลี่ <laughs> ถ้าอีเวลลี่กูเลิกเล่นนะแบบแม่ง จิวไดนั่นนายเหรอใช่ไหมล่ะครับโอ้ มาทุกคนครับผมนะ เดี๋ยวผมจะได้คุณเห็นมาเป็น magic นะครับผมนะแป๊บนึงนะ ตั้งโจมตีเนาะ โอเคแล้วก็ตีก่อนเลยปึ๊บฟิบ โอเค แล้วก็ทีนี้ครับผมนะ Rising Hopper ตุ้ม Rising Hopper มา A jump to the sky turn into Zeus Let's go เนี่ยอืม กันดั้มมาแล้วมาเออ กันดั้ม โอเคฮะทีนี้ ไปแล้วค่อยเอาตัวมาเป็นมาซ่ามามา อืม อะไรเนี่ย Vision Ryugo อะไรอีกเนี่ย Oh my god absolute ass แป๊บนึงนะ ชิบหายแล้วมึงนะ absolute absolute bullshit งานเข้าแล้วเออ เดี๋ยวก่อนนะ โคตรเกลียดใบนี้เลยจริงๆวะมันเป็นใบของฮีโร่ที่แบบว่าแบกแบบไอตัวนี้ได้เยอะมากเลยมากอ่ะอืม ระเบิดเวลาล่ะอันนี้แย่แล้วใช่ไหม โอเคแกได้ตัว E มาแล้วนะ ก็อย่างน้อยสุดแล้วก็หายถึงเวลานั้นใช่ไหมเออ จูไดจะโมตัวนี้ก็มาเออ ไม่ยอมแพ้อะครับฮีโร่ปะล่ะเออ ตัว E มาแล้วนะเอ เรียกมาเซโตใช่ไหมนะสตูดิโอส อือหือ negate effect แล้วก็สับเข้าเพราะเดี๋ยวมันจะเรียกงูมาอืม ไม่เป็นไร อ่ะดูซิใบเดียวมึงจะโชว์เทพได้ปะ This is bullshit though. It's so bullshit. โมชิบหาย Oh my god ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย Oh my god ตาย ไอสัตว์อะไรวะเนี่ย What the hell? What? อะ